ยกขึ้นมาสิ ยาวยาวน้ำยาวยาวน้ำผู้ยาวเนี่ยนะว่าตูนดังสินลาละกะละเฮนันนาละกะละเฮลงมา ลงมาลงมาอังวังข้าข้างข้าข้างกลางทางให้เขียนเทเรไต กลางทางให้เขียนเทเรไตในไตเขานั้นเด้อละว่าส้มปั๊มไม่ ปั๊มไม่ปั๊มไม่ในหันแม่นอันจากบอนนั้นละก็จากบอนนี้ลาจากกันไป แต่เขาว่าทั้งใจเดียวเราเหี่ยวใจน้ำบาดที่จำนี่ขยำทางลำบาดนี่จำนี่ขยำทางลำด้วยบ่เนี่ย คือเขาถามว่าลำผู้ชายนะ ฟังเสียงยังฟังเสียงยาวยาวน้ำตูนอ่างเทนละไหลลงมาอ่างวังข้าฟังข้าฟังกลางทางให้เขียนเทเรใจใจใจเขานั้นเด้อละว่าเทใจแล้วใจเดียวเราเหี่ยวใจน้ำบาดที่จำนี่ขยำทางลำ ทางลำพี่หมอลำหมอแคนเอ้ยแล้วขยับทางขอนปอดเสียงลงโกสาปโนเด้อละแม่นหลายทันหลายกะตะฟังกะละวันใหม่ วันใหม่วันใหม่เขานั้นเด้อละว่าไทยไทยแล้วเราเหี่ยวไทยน้ำโอยนั่นนา ลำเดิมเมียสิใส่ภาคบาลาละละคุณบุญหากลุ่มพันนั่นมันลักลอบดีอาจากสีเมืองบาหลอกปอว่าที่เครื่องคำคิดห่วงน้ำบาแก้วมีหลายแนวเด้อละแม่นหลายทันหลายกะสลับกันสอนกายลำนั่นเด้อ ลำเนื้อพอบัดยักใหญ่หายใหญ่หายคุมขามแม่มบานักน้ำเก่งกาคุมกอดผู้หันมากะโมโหลูกก่อนยอมขอไว้ขายามาทางนี้หมอแค้นตั้งท่าเดือเข้ามาแห่งเจ้าแนวนี้แห่งดีลำบาดนี้เด้อละแม่นกินเพิงมีกินเพิงมันหลับตาเด้ ลำบาดนี้กินเพิงบาดป่าเงินเพื่อว่าลมกลุ่มลมอังละบาน้ำตูนฟังอีมาลมบูมบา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 มกลุ่มบาบาเพื่อน้ำเตียงไหลลำเดินยาว่าไก่ผู้โจรผู้เจ้าสะดอวังคันคอนผู้เจ้าสะดอวังคันคอนสี่พันดอนมาสับสลับแค้นไหลเงา ปล่อยแต่เสียงให้ลง โอ้ยนะ อันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นยาว เขาเอิ้นยาวสับรอง ว่างหันเอิ้นยาวสีพันดอนสลับเต้ย อันนี้เอิ้นยาวสลับรอง หมอแค้นเด้อ <coughs> ไอ้ โมแมนแค้นกูตัวนี้แหม่ สับปะโนได้หลายคันมาฟังกันดอกบัน ใหม่ อ่านหนังเสือทรงสว ให้คน เฒ่า น้อง เอาแค้นแม่มา กูกับผู้โลดพิเรเลยเนาะยังลำได้อยู่ แค้นผู้ใดนี่
แคนนางเนี่ย
เออเออเออมันคือกันอยู่นี่แค้น แม่ให้น้อยน้อยน้อย ละสับมาโนได้หลายคันมาฟังกันดอกบัน ใหม่ หมอแค้นเอ๋ยอ่านหนังเสือส่งโสนให้คน เท่า น้อง แม่น แม่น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 คิดนำให้คนเท่า แม่นคิดนำ เด้อคุณยายโอ้ย โอ้ยน้อย โอ้ยน้อง บัดนี้โอ้โอ้นายเอ้ยผู้เลยไปหนาเลยไปหนาพาสั้นลอยลันเลยไปหนาละพาสั้นลอยลันมีจักรจันไม่ในหันแม่นอันมีจักจันไม่ในหันแม่นอันสีลังจังนาคหน่อยอีบังโจนโจน นี่